หลังจากที่เกมใหม่อย่าง Delta Force Version Mobile เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการในประเทศไทยเนี่ยด้วยความที่รูปแบบ gameplay สมรภูมิรบของเกมนี้เนี่ยก็มีความน่าดึงดูดสำหรับคนไทยมากๆเลยใช่ไหม gameplay แบบนี้รูปแบบการเล่นแบบนี้ก็ทำให้ผู้เล่นใหม่หลายๆคนเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาเยอะมากๆเลยครับและผมก็เชื่ออีกว่าผู้เล่นใหม่หลายๆคนเนี่ยก็อยากจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับตั้งค่าของเกมนี้นะครับมันมีอะไรบ้างตั้งค่าการยิงตั้งค่าควบคุมการเดินปุ่มหรือว่ากราฟิกต่างๆรายละเอียดของเกมระดับนี้มันเยอะจริงๆครับแต่ไม่เป็นไรครับใครที่เจอปัญหานี้อยู่หลังจากที่ผมได้ลองเล่นช่วงที่ยังไม่เปิดในไทยนะครับตอนนั้นก็ไปลองเล่นมุดแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยเปิดให้เล่นในไทยได้ไปลองมาแล้วครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะคัดแค่ตั้งค่าที่ทำให้ยิงได้แม่นขึ้นยิงได้คมขึ้นยิงได้ง่ายขึ้นใครที่เล่นมาตั้งนานรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยิงได้ไม่ดีเท่าที่ควรหรือว่ายังไปไม่สุดเนี่ยถ้าใครที่เป็นแบบนี้อยู่ลองเอาเทคนิคการตั้งค่าในคลิปนี้ไปใช้ดูนะครับบอกเลยว่ายิงได้แม่นขึ้นแน่นอนสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสวัสดีสาวกชาว Delta Force Mobile ทุกคนนะครับในวันนี้ผมมีเทคนิคสำคัญมาฝากครับในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเทคนิคการตั้งค่าที่ทำให้ทุกคนเนี่ยยิงได้แม่นขึ้นแน่นอนครับคัดมาแค่สิ่งที่สำคัญจริงๆนะครับอันไหนไม่สำคัญก็จะไม่ได้อยู่ในคลิปนี้นั่นเองเอาละครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับก่อนเราจะไปเริ่มกันเนี่ยนะตอนนี้เกม Delta Force เนี่ยก็มี skin ใหม่ที่เพิ่มมาเยอะมากๆเลยครับมายับยับและแต่ skin เนี่ยแรงแน่นอนครับใครที่สนใจหรือว่ามองหาร้านเติมเกม Delta Force นะครับผมก็ขอฝากร้าน Junebiko Shop ด้วยนะครับณตอนนี้เนี่ยก็มีเติมแบบทั้ง ยู ไอ ดี หรือว่า ไอ ดี Pass นะครับถ้า ไอ ดี Pass เนี่ยจะได้ราคาที่ถูกกว่านั่นเองครับถ้าใครสนใจก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับทุกคนมาครับตั้งค่าแรกเนี่ยจะอยู่ในหมวดหมู่พื้นฐานนะครับอยู่อันแรกสุดเลยก็จะเป็นตั้งค่าช่วยเล็งนั่นเองครับอันนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยเปิดไว้เลยนะครับมันเป็นตั้งค่าที่สำคัญมากๆครับสำหรับการยิงให้แม่นขึ้นอันนี้เนี่ยจะต้องเปิดไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยมันเป็นแบบไหนต้องเปิดนะทุกคนเดี๋ยวผมขอวางโทรศัพท์ก่อนนะอันนี้คือผมไม่ได้ใช้ gyroscope นะครับอ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดู ทุกคนเห็นอะไรไหมครับเป้ามันจะดูดนั่นเองครับถ้าเราตั้งตัวนี้เนี่ยเห็นปะ อ่าเดี๋ยวทำให้ดูเยอะๆเลยนะครับนี่ผมไม่ได้ขยับเลยนะนะตอนนี้เนี่ยผมวางโทรศัพท์อยู่นะครับทุกคนแค่วางเป้า scope เนี่ยอยู่ข้างๆตัวละครนั่นเองดูดิเป้าดูดแรงมากครับแต่ว่าถ้าไกลประมาณนี้ก็จะไม่เข้าอ่าดูนะเดี๋ยวผมขยับนิดนึงนี่คือดูดแรงจัดนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมี recoil ที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะซึ่งถ้าเปิดเนี่ยมันช่วยได้เยอะเลยครับดู มันดูดแรงจริงครับอันนี้ปกติแล้วเนี่ยครับของเกมอื่นเขาก็จะดูดแค่ตอนยิงนะครับแต่ว่าอันนี้ดูดตอนซูมด้วยแล้วก็ถ้าเรายิงมันก็เหมือนกันครับดูนะเด้งเลยอ่ะผมยิงแล้วก็เด้งเข้าตัวเลยนะครับเป็นเกมที่ช่วยเล็งดูดแรงจริงครับผมเลยแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยเปิดไว้เลยนะครับผมสกิดเนี่ยยิงเคาะๆมันก็ดูดนะแต่ถ้าหากเป็นรูปแบบการวางเป้าในรูปแบบ hip fire เนี่ยครับมันจะไม่ได้ดูดนะครับอันนี้ผมจะขยับให้ทุกคนดูเลยนะครับเนี่ยเป้าก็จะไม่ได้ดูดแต่ถ้าหากว่าเรายิงครับ เห็นปะเป้าดูดเหมือนกันครับ แต่ว่าจะต้องยิงเท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่าวางเป้าเฉยๆเนี่ยก็จะไม่ดูดนั่นเอง แน่นอนครับว่าตั้งค่านี้ทำให้เรายิงได้ง่ายขึ้น ยิงได้คมขึ้น ยิงได้แม่นยำมากขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่ามีการช่วยเรายิงด้วย และช่วยในรูปแบบที่เยอะมากๆครับ ผมขอไปต่อที่ตั้งค่าต่อมาครับ ก็จะเป็น scope ปรับขยายได้อัตโนมัตินะครับ อันนี้คืออะไรสำหรับคนที่สงสัยผมจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลย นั่นก็คือ Sync เอฟ โอ วี ครับอ่าใครที่เคยเล่นเกม เอฟ พี เอส มาเนี่ย ถ้ารู้จักอันนี้จะเข้าใจได้เลยนะครับว่า Sync เอฟ โอ วี มันคืออะไร เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูครับ มันจะปรับไปที่ เอฟ โอ วี ของเรา อันนี้คือผมปิดนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวมา test ตรงนี้ครับ ทุกคนต้องสังเกตดีๆนะ ตอนที่ผมซูมผมวางเป้าไว้ที่คอนะครับ แล้วให้ทุกคนสังเกตที่ข้อตรงข้อศอกนะครับ อ่ะศูนย์เล็งขอบล่างจะพอดีกับข้อศอกเลยนะครับ เห็นปะจำไม่ได้นะ แล้วผมจะมาเปิดให้ทุกคนดูครับ การวางเป้าจะเหมือนเดิมนะครับ ก็จะวางไว้ที่คอ อ่ะ เห็นไหมมันจะขยับลงมานิดนึง ก็คือจะเป็นความกว้างเวลาที่เราซูมหรือว่าเวลาที่เราเข้า scope นั่นเองครับ มันต่างนิดเดียวนะ เกมอื่นจะต่างเยอะกว่านี้นะครับ แต่ทีนี้ครับทุกคน ไอตัวความกว้างของการเข้า scope อันนี้เนี่ย มันจะมีผลกับอะไรใช่ไหมเออ ตัวความกว้างอันนี้จะมีผลกับ เอฟ โอ วี ที่เราตั้งครับ เอฟ พี พี เอฟ โอ วี ที่เราตั้งนั่นแหละ เราตั้งไว้เยอะ มันก็จะกว้าง เราตั้งไว้น้อย มันก็จะแคบนะครับ แต่ถ้าทุกคนปิดเจ้าตัว Sync เอฟ โอ วี เนี่ย มันก็จะไม่ได้แสดงผลความกว้างอันนี้ แต่จะไปเป็นความกว้างของอาตัวของ scope นั่นเอง ซึ่งข้อดีมันเลยก็คือถ้ายิงตัวใกล้ๆครับ มันก็จะทำให้ เอ้ย มันไม่ซูมใกล้จนเกินไปอ่ะ ไม่จ่อจนเกินไป แต่ข้อเสียเลยก็คือถ้าหากว่าเรายิงตัวที่ไกลๆเนี่ยครับ มองไม่ค่อยเห็น ใช่อะมองยากมากๆ สรุปให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ตั้งค่านี้ก็จะทำให้เวลาที่เราเข้า scope เนี่ย มันไม่ใกล้ศัตรูจนเกินไปนั่นเองครับ ขึ้นอยู่กับความถนัด แล้วก็ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าความกว้างของ เอฟ โอ วี เอฟ พี พี นั่นเองครับ ขอไปต่อที่ตั้งค่าต่อไปครับ ตั้งค่าต่อไปก็จะต่อจากเมื่อกี้เลย นั่นก็คือตั้งค่าหัวข้อมุมมองนะครับ เอฟ พี พี เอฟ โอ วี อันนี้คืออะไร ผมอยากแนะนำทุกคนว่าให้ปรับให้สุดเลยนะครับ มันคือความกว้างเวลาที่เรายิงกับศัตรูนั่นแหละ มุมมองของเรานะครับ มุมมองหน้าจอในมุมมอง เอฟ พี พี อ่ะทุกคนดูนะ อย่าดูสังเกต อันนี้คือผมปรับต่ำสุดนะครับ ผมจะวางเป้าไว้ที่กลางหน้าอกแล้ว ให้ทุกคนมองที่มุมนี้เหล็กขวา เหล็กซ้าย เวลาที่ผมวางเป้าไว้ตรงกลางเนี่ย มันจะมองไม่เห็นนะครับ มันจะเห็นแค่แบบนิดเดียวอ่ะ บางทีก็ไม่เห็นเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆผมก็จะปรับตัว เอฟ โอ วี เนี่ยให้สุดเลยนะครับ แล้วทุกคนดูนะ มันจะกว้างแบบนี้เลยครับ อ่ะ มันเพิ่มขึ้นมานะครับ ทั้งด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ย การวางเป้าของผมก็จะอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ มุมมองความกว้างแน่นอนว่ามันมีผลมากๆ มีผลจัดๆเลยนะครับ ยิงได้ง่ายขึ้นแน่นอนอยากเห็นชัดกว่านี้ไหม เดี๋ยวผมจะปรับมุมมองให้ต่ำที่สุด ทุกคนสังเกตไอ้หุ่นขวามือนี่นะ ผมจะเอาให้มันหายจากหน้าจอไปเลยนะครับ อันนี้มันจะเป็นอะไรที่พิสูจน์ได้ดีที่สุดเลยนะครับ มา เดี๋ยวเรามาตั้งให้กว้างที่สุดกันครับว่ามันต่างเยอะขนาดไหนนี่ครับ เอฟ โอ วี ดูดิ โอ้โห คือเล่นง่ายขึ้นแน่ๆนะครับ ถ้าจะเห็นแบบกว้างขนาดนี้ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ย เอฟ โอ วี นะครับ ก็ปรับได้ที่ หนึ่งร้อย ไม่รู้ว่าอนาคตจะมี หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือเปล่านะ เออ ถ้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะดีกว่านี้แน่นอนครับ ขอไปต่อที่หัวข้อควบคุมนะครับ อันนี้ก็จะเจอเลยอยู่อันแรกครับ เอี้ยวตัวนั่นเอง ตั้งค่านี้ถามว่ามันดียังไง มันจะสามารถทำให้เราพีคได้แบบนี้ครับ แน่นอนว่ามันมีผลกับการยิงแม่นขึ้น ยิงได้หลายมุมขึ้น มีมุมให้ยิงเยอะขึ้นแน่นอนครับ โอกาสในการยิงหรือว่าจังหวะที่จะเราจะยิงได้เนี่ย เออ มันเพิ่มขึ้นแน่ๆ ส่วนใหญ่ก็ทุกคนน่าจะอยากเปิดนะครับ แต่ว่าลืมเปิดซะมากกว่าเนี่ย ถ้าเราปิดไว้อะทุกคนดูดิ ถ้าเราอยากจะยิงเราต้องแบบโผล่ตัวขนาดเนี้ย ต้องโผล่เปิดจุดไปเยอะมากเลยนะครับ เราก็จังหวะที่แบบเอ้ยมันจะยิงได้นะ ถ้าเราเอี้ยวตัวเนี่ย แต่ถ้าเราไม่ได้เปิดไว้เราก็ต้องทำอย่างเงี้ย ต้องออกไปยิงนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยมันจะเป็นข้อเสียที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าบางทีเรามีมุมที่ดีกว่า มีที่กำบังที่ดีกว่าก็จะแบบจะเสียเปรียบตรงนี้ไป เอาละครับ ตั้งค่าที่จะทำให้เรายิงได้แม่นขึ้นต่อไปนั่นก็คือ gyroscope นั่นเองครับ ผมต้องบอกว่าตั้งค่านี้เป็นตั้งค่าที่ดีนะครับ ทำให้ทุกคนเนี่ยยิงได้แม่นขึ้นแน่นอน แต่ต้องย้ำไว้ตรงนี้ว่ามันไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน แต่ถามว่าเหมาะกับใครใช่ไหม ก็คือคนที่อ่ะใช้นิ้วไม่ได้เยอะมากนะครับ เช่นใช้นิ้วน้อยๆเนี่ย ไอตัวเนี้ยมันจะมีผลแน่ๆครับ บอกเลยว่ามีผลจริงๆนะ เหมือนจะเป็นนิ้วที่สามเพิ่มขึ้นมา หรือว่าแบบเพิ่มมาหนึ่งนิ้วอ่ะ เราไม่ต้องเอานิ้วไปปัดหน้าจอนะครับ มันก็จะเป็นการหันหน้าจอเนอะ แต่อันนี้เนี่ยอาจจะต้องฝึกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยฝึกใช้ gyroscope แต่แนะนำเลย ใครที่ไม่ได้เล่นหลายนิ้วเนี่ยก็แนะนำว่าให้เปิดนะครับ จะช่วยให้เราคุมปืนได้ดีขึ้นแน่นอนครับ ขอไปต่อที่ตั้งค่าที่จะทำให้เรายิงได้แม่นขึ้นต่อไปนั่นก็คือตั้งค่าหัวข้อหมุนมุมกล้องนั่นเองครับ อันนี้คือหมุนมุมกล้องปุ่มยิงด้านขวา ถ้าให้เข้าใจง่ายๆแบบพูดง่ายๆเลยก็คือ ปุ่มสามารถหมุนได้ เราชอบเปิดหรือปิด ปุ่มยิงด้านขวาผมจะเปิดนะครับ เพราะว่าอันนี้แบบผมต้องใช้จริงๆ ปุ่มยิงด้านขวาอยู่ด้านล่างนะครับ ก็นี่ผมจะใช้เป็นบางจังหวะ แต่ไม่ได้ใช้ทุกครั้งนะทุกคน อันนี้ผมจะใช้สำหรับ sniper เท่านั้นนะ เออ ปืนอื่นก็จะไม่ได้ค่อยใช้เท่าไหร่นะครับ มันจะสามารถยิงด้วย แล้วก็ปัดหน้าจอหรือว่าคุมปืนได้หันหน้าจอซ้ายขวาได้ปกติ แต่ถ้าหากว่าเป็นปุ่มอื่น อย่างเช่น ปุ่มซูม อ่า ปุ่มซูม ปุ่มหมอบคาน ผมจะปิดเลยนะครับ อ่า ทุกคนดูอย่างนี้ สำหรับผมปัญหาที่จะเกิดขึ้นเวลาที่เราตั้งค่าหมุนมุมกล้องเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับ เวลาที่เราซูมแล้วมือเรามันไม่นิ่งอ่ะ เออ ทุกคนมือมันสั่นบางทียิงแล้วแบบมันโลกนะครับ ก็จะทำให้มือเรามันขยับ อ่ะ เป้าศูนย์เลยมันก็ขยับตามนี่ครับ เพราะว่าเราไปเปิดให้มันหมุนได้อ่ะ ปุ่มซูมมันหมุนได้แล้วก็มันก็จะแบบนี้นะครับ ปุ่มอื่นเนี่ยผมปิดหมดเลยนะครับ ทุกคนจะไม่ได้เปิดเลยนะ ถ้าเกี่ยวกับหมุนกล้อง หมุนปุ่มมันคือการขยับปุ่มดีๆนั่นแหละ นี่ถ้าเราปิดไว้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย เวลาที่ซูมเนี่ยผมขยับนิ้วยังไง scope มันก็อยู่กับที่ที่มันขยับเพราะว่าผมเปิด gyroscope นะครับ อ่า มันก็จะแบบนี้แหละเออทำให้เรายิงไกลๆได้ดีขึ้นสำหรับคนที่ผมโลกอะครับมือผมมันไม่นิ่งเขาปิดไปเถอะในส่วนตั้งค่าต่อมาเนี่ยจะเกี่ยวกับความไวนะทุกคนคือตรงนี้ครับความไวการเล็งยิงหมายถึงความไวที่เราซูมนะไม่ได้หมายถึงแบบว่าเออความไวเวลาที่เราคุมปืนนะครับหมายถึงตอนที่เราซูมหรือว่าเราเข้า scope นี่แหละถ้าอะไรที่มันปรับค่อยๆเพิ่มระดับได้เนี่ยผมจะไม่เปิดเลยทุกคนผมจะแบบตั้งเป็นปิดหรือว่าทันทีอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆนะครับแน่นอนว่ามันเพี้ยนแน่ๆรวมไปถึงตั้งค่าความไวด้วยครับทุกคนดูเลยตั้งค่าความไวการปัดหน้าจอเนี่ยมันจะมีแบบนี้ครับตายตัวแล้วก็เร่งความเร็วอ่าเร่งความเร็วคือมันจะเพิ่มจากช้าไปเร็วหรือเพิ่มจากเร็วไปช้าแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นความไวที่เราหันกล้องเนอะเวลาที่ยิงอะไรพวกนี้นะครับยิง hip fire ยิงแบบเข้า scope หรือว่าซูมอะไรพวกนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ตั้งเป็นตายตัวมันมีผลจริงๆนะเพราะว่าถ้าเราตั้งแบบไล่ระดับเนี่ยแน่นอนว่าเวลาที่เราเล่นนะครับมันก็กว่าจะเข้ามือหรือกว่าจะชำนาญความไวเนี่ยมันก็จะใช้เวลาแต่ถ้าตายตัวทุกคนเล่นแป๊บเดียวก็เข้ามือแล้วนะครับอ่ะขอไปต่อที่ตั้งค่าต่อไปครับกราฟิกโคตรสำคัญสำคัญมากๆสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นะเอออันนี้นะครับตั้งค่าช่องบนเนี่ยคือถ้าทุกคนตั้งไว้ต่ำใช่ไหมบางคนอยากลื่นๆครับตั้งไว้ต่ำแต่ต่ำมากมันก็รายละเอียดไม่ชัดแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นสูงใช่ไหมเออมันก็อาจจะมีเงาแล้วก็อาจจะแหลกด้วยผมก็จะตั้งไว้อยู่ระดับกลางๆแล้วกันแต่ถ้าเครื่องใครเนี่ยไม่ไหวจริงๆผมก็จะแนะนำว่าให้ตั้งให้ต่ำไปเลยส่วนอันล่างครับอันนี้สำคัญมากคือเกี่ยวกับ frame rate นะครับผมแนะนำว่าถ้าเครื่องปรับได้สุดเท่าไหร่เอาให้สุดเลยนะอย่ากักนะครับมาดูแบบต่ำเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับโอ้โหเล่นยังไงยิงยังไงใช่ไหมเออเล่นยากมากนะครับผมเล่นไม่ได้จริงๆนะถ้าหากว่า frame rate ต่ำแบบนี้นะครับทุกคนไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเครื่องมันจะร้อนหรือเปล่าคำว่า frame rate สูงอะเออบางคนเข้าใจผิดว่าถ้าตั้งแล้วเครื่องจะร้อนเครื่องจะพังไวอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ใช่นะทุกคนมันทำให้แบบว่ามันลื่นขึ้นนะครับเป็นภาพต่อวินาทีนั่นเองเออดูดิยิงอย่างเงี้ยยิงยังไงมาเดี๋ยวให้ดูครับถ้าหากว่าผมตั้งไว้สูงมากดูนะโอ้โหลื่นแบบนี้ smooth แบบนี้ทำอะไรมันก็ง่ายครับชีวิตมีแบบว่าชีวิตชีวาเออ happy อ่ะเล่นแบบนี้มัน happy จริงๆนะครับอันนี้ก็จะอยู่ประมาณหกสิบ frame rate นะทุกคนเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมใช้ iPhone สิบเอ็ด นะครับมันต่างกันเยอะบอกเลยว่าให้ตั้งเถอะครับผมอยากจะแนะนำมากๆอันนี้นะครับ frame rate สูงสุดเนี่ยมันดีกว่าฟ้ากับเหวใช้คำนี้เลยนะครับทำให้ยิงได้คมขึ้นแน่นอนในส่วนของกราฟิกครับมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วครับอันนี้คือสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำนะครับเอาละครับทุกคนนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของการตั้งค่าในคลิปนี้นะครับเทคนิคที่ผมเอามาแชร์เนี่ยก็มาจากที่ผมได้เล่นเองนั่นแหละครับอันไหนมันสำคัญจริงๆผมก็จะเอามาใส่ในคลิปนี้ซึ่งตั้งค่าพวกนี้นะครับทำให้ทุกคนยิงได้ดีขึ้นแน่นอนยิงง่ายขึ้นอาจจะไม่ได้เก่งขึ้นแต่มันง่ายขึ้นง่ายขึ้นก็ทำให้เราเก่งขึ้นด้วยเออประมาณนี้เลยเอาละครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคการตั้งค่าที่ทำให้ทุกคนเนี่ยยิงได้แม่นขึ้นแน่นอนมันแน่นอนจริงนะแบบไม่มีข้อกังขาเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Big Boss ด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเอ้ยแต่ว่าก่อนจะจากกันไปนะครับใครที่สนใจหรือว่ามองหาร้านเติมเกม Delta Force เนี่ยก็ขอฝากร้าน Junebiko Shop ด้วยนะครับมีเรื่องเติมแบบ ยู ไอ ดี แล้วก็ ไอ ดี Pass ใครที่สนใจเนี่ยก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย